สวัสดีครับ ผมโด่งอุดรนะครับแอดมินกลุ่มพระเครื่องเมืองอุดรธานีนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ หลักฐานความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างหลวงพ่อพิบูลหรือหลวงพ่อแดงแห่งวัดพระแท่นจังหวัดอุดรธานีนะครับ กับจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ว่าท่านทั้งสอง มีความสัมพันธ์กันยังไง ส่วนประวัติการสร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพิบูลนะครับ ผม นี่นะครับด้านล่างเลยนะครับ ผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ ตามเลยนะครับ เข้าไปอ่านได้ในกลุ่มพระเครื่องเมืองอุดรธานีนะครับส่วนวันนี้ผมจะมาพูดถึงหลักฐานนะครับ ที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน นะครับ เป็นหลักฐานที่ ผมคิดว่า มีส่วนสำคัญนะครับ ที่จะกล่าวถึงความสัมพันธ์ของท่านนะครับ เชิญรับชมเลยครับ
ในปีพ.ศ. 2494 รัฐบาลประเทศศรีลังกา ได้มอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้กับรัฐบาลไทย ซึ่งในสมัยนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยความศรัทธาในองค์หลวงพ่อพิบูลเป็นอย่างมาก จอมพลป.พิบูลสงครามจึงมีคำสั่งให้นำต้นพระศรีมหาโพธิ์มาปลูกไว้ณวัดโพธิสมภรณ์จังหวัดอุดรธานี เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีแห่งองค์หลวงพ่อพิบูล ในครั้งนั้นได้จัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึก ในการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์อย่างเป็นทางการ โดยได้นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลมาเป็นประธานในพิธี และพระสงฆ์ผู้ทรงคุณ ที่มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐาน หลายรูป อาทิเช่น หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่ขาวอนัลโย หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่จันทร์เขมปัตโต หลวงปู่กงมาจิรปุญโญ หลวงปู่บัวสิริปุณโญ และหลวงปู่อ่อนสาสุกาโร เป็นต้น ปัจจุบันต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังคงสง่างาม คอยให้ร่มเงาแก่พุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปทำบุญณวัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี